สวัสดีครับทุกคนโอ้ หัวเหม่งไม่ได้ตัดผม สวัสดีครับทุกคนพบกับเลขช่องเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชกันครับกับอาจารย์นะเมื่อวานนี้เลขพลาดเจ็ดฉิวมากเลยเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ก็จะพยายามมาทำเลขให้มันเข้าแล้วก็มันตรงมากที่สุดนะครับอ้าวไม่ชักช้าเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับมีทำพิธีช่วงเช้านะครับนะอ้าวตอนนี้นะครับเลขเด็ดในวันนี้นะครับเด่นเลยที่สุดนะครับคือตัวเด่นนะครับคือเจ็ดนะครับตัวเด่นที่สุดในวันนี้คือเจ็ดนะตัวเด่นรองคือเก้านะครับเลขที่เด่นมาในวันนี้คือเจ็ด นะครับใครจะรูดรูดเจ็ดเนาะรูดเจ็ดนะใครชอบรูดรูดเจ็ดนะครับใครชอบอ่าใครชอบวิ่งก็วิ่งเจ็ดวิ่งเก้าเลขที่เด่นมากสุดในวันนี้คือเจ็ดเก้า สามสี่ เจ็ดแปด สี่ห้า แปดหกแปดห้าหนึ่งหก นะครับตัวเด่นสุดในวันนี้มีเจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้า สามสี่นะครับตัวเด่นมีสี่ตัว ตัวเด่นสามตัวมีห้า สาม สี่ แล้วก็ หก เจ็ด เก้า นะครับมีแค่สองตัวนี้ตัวเด่นนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูแต่ใครชอบวิ่งวิ่งเจ็ดวิ่งเก้าใครชอบลูดลูดเจ็ดนะใครชอบลูดลูดเจ็ดใครชอบวิ่งวิ่งเก้าตัวเด่นเจ็ดเก้า นะตัวเด่นเจ็ดเก้า เจ็ดแปด สามสี่ แปดเก้าเด่นสุดในวันนี้เจ็ดเก้ากับแปดเก้าครับนะเด่นสุดในวันนี้เจ็ดเก้า แปดเก้าเด่นเหมือนกันอีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหน่อยไหนก็คือสามสี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลขก็ไม่มากตัวนะครับก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับเพราะว่าจะนำโชคนำลาภดูวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภครับ สวัสดีครับ